สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่น Roblox แบบฆาตกร กันนะคะ
เร็วๆ
นี่แล้วใครเป็นใครเป็นใครเป็นด่าเป็นพี่
ไม่เป็นหนู
รอดอดวีด
ถ้าเกิดเดฟเป็นนะ โอ้ยเป็นตัวตัวเองด้วยเป็นตัวตัวเอง
แต่วันนี้เราไม่ฝนเรื่องฆาตกร แต่เรามาฝนเรื่องของอย่างเดียวอุ้ยใครมาตีกัน
อุ้ยแบบหมดนี้มันหาของยากนะพี่
หาง่ายแต่ ประเด็นก็คืออย่าแหลกบ่อยแค่นั้นแหละ
ไม่ได้หลกบ่อย เพื่อนเจอของที่ไหนหนูเก็บของที่ไหน
หากล่องเอากล่องไป ไม่รู้กล่องเอาไปทำอะไรได้รู้อย่างเดียวคือเอาไปเปิดเล่นๆนี่นะคะเราจะแอบอยู่ในถังน้ำกัน
มันเกิดแล้ว
อ้าวเฮ้ยอะไรมันเก็บได้
ว้าย ฆาตกรอยู่ใต้หนูสักตัว
ฆาตกรกันหน่อยเนาะ
แต่ที่รู้ๆฆาตกรอยู่ใต้
ฆาตกรใกล้ๆก็หนีดี
น้ำ เจอมีน้ำ
ที่เจอฆาตกรแล้วเหมือนกัน
ไม่ได้ เอ๊ะ กดสีเขียวข้างบนอ่ะ
ถ้ามีให้กดสีเขียวข้างบนอ่ะ
เขาจะเริ่มถือเรื่องอะไรวะ
นั่นแหละ ช่วยด้วย
หลงทาง
ชาลีอยู่ไหน
ช่วยด้วย
เองอยู่ตรงไหนเราบอกมัน
นี่ไงกำลังวิ่งไป
เขาติดอ่ะ
พี่นายอยู่ไหน
ปุ๊บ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 
ผมโดนใครโดนอ่ะ
ว้าย เฮ้ยช่วยด้วย
นี่เขาได้หนึ่งอันแล้วใครอ่ะ
เวลาพี่หนีอยู่
เฮ้ยมีคนจริงวะ ตาย
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่อย่ามานะอันนี้ไปนะโอ้โหแย่แน่นอน
นี่เขาติดเจอใครก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ฆาตกรมันก็เก่งเหมือนกันนะ แต่เราจุกเก่งมากกว่า
ตะกากมากฆาตกร
เราจุกเก่งอุ้ย
หางานหาเก็บได้คือแบบจะดีใจมาก
เนี่ย หนูไปขึ้นบนก้อนหินดีกว่า
มันอยู่กับมีนะเอ้ยนี่ก็อยู่บนก้อนหินอ่ะ
มันแหละ
แล้วนี่ก็หาของอยู่
ก้อนหินคนละอันมือมั้ง ถ้าหนูเก็บครบ10ก็หาที่ซ่อนเลย
เต็มไปละ
ว้าย ฆาตกรมารู้ได้ไงว่าเราตาม
ใครโทรมา
มาข้างหลัง
เอ้า
คือนู้น
ตกใจ
ถ้าเราจะจุกเราต้องกดกระโดดใช่ปะ
ถ้าโทรมามันต้องเปลี่ยนอยากจะบอกให้ตัวเองฉันคือปัญญาส่งเธอเกะเธอมาให้รับรู้ในสิ่งเธอผ่านมา
ไปทางไปบางประตูกันเถอะ
แกอยู่ไหนเนี่ยเขาหาไม่เจอ
ไปหาประตู
เขาเก็บของอยู่เขาได้แค่4
ไป
อันเอง
เขาไปหาประตูอยู่นี่ประตูเขาอยู่ตรงประตู
เขาเป็นฆาตกร
เอาไม่ใช่เอ๊ะเขาอยู่ตรงประตูนี้ เฮ้ยเพื่อน
เขาหาแกไม่เจอนะ
ไม่น่ามาทางต้นไทรใหญ่ๆอ่ะ
เขาอยู่ตรงเนี้ยนัสลิน
ตามต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อหนูผ่านมาเอง
เนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ย
เอ็งมาตรงต้นไม้ใหญ่ๆตรงเนี้ย
นี่ไงว้าย
อะ
มันไม่นับอ่ะ
อ๋อใครตายมิลาตายเหรอ
นี่เขาเห็นใครโดนอ่ะหรือมีชื่อคนนึงด้วยอ่ะ
ตายมีคนตายอะ
ทำไมหนูใหญ่พี่
อะ บัสอะคน
อุ้ยมีหลอดไฟคอมแตก
เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนแป๊บนึง
นี่ ไหนวะ
อ๋อเพื่อนชุบละ
เขาครบแล้ว10 อัน
ไหนวันนี้นะ
เออต้นไม้ใหญ่วะเขาอยู่แต่ในบนบ้านเนี่ยนะสลิน
นี่มิลาที่นี่ เอ็งอย่าไปบนบ้านไม่นะเดี๋ยวเขาจะลอยตรงนี้จะได้ออกไปเลย
เขาเจอใครก็ไม่รู้ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
จ้างเถอะ
แกอยู่ไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวแต่ตอนไปประตูออกประตูไม่เปิดเข้าไปเลย
เฮ้ยทำไมหนูไม่มาตรงนี้เลย
นั่นแหละเองนั่นเอ้า นั่นแหละตอนนี้เขามาตอนนี้เขาบอกตัวเองมา
เย้เขาผ่านแล้ว
ดีนะหนูไม่ตายเพราะหนูตายรอบหนึ่ง โอ้ยดูฆาตกรดีคน
ตังเขาเลย
ฆ่าหนึ่งคน
ถ้าหนึ่งคนแล้ว
แต่ล้มกันบานเลยนะ
พูดหรือรอดแบบเยอะมากเลยนะ
ล้มกันบานเลยนะ
นัสลินอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ล้มกันบ้างเลย มานั่งกัน
ที่ เขาอยู่ข้างหลังนี่ไง
ไหนวะ
นี่ไง
เขาอยู่ในบ้าน
นี่
ไม่
มีนัทนั่งกับหนูเหมือนแม่เหมือนมีนัทนั่งกับผู้ชายเลยว่าปะ
เขาเจอใครนั่งไม่รู้อ่ะ เนี่ยผู้ชายตัวเนี้ยเนี่ยใครอ่ะ
พี่นัทหนูเองมีอะไรปะ
เขาเอง
เอ้าตอนนั้นเดินผ่านไปแล้วตั้งหลายรอบเนี่ย
เฮ้ยมันแยกแฟนฉันทำไมออกไปซะ
แฟนฉัน
แต่ฉันเนี่ย
นี่ที่รักมานั่งตรงนี้กันสิ
<laughs> แต่ที่รัก
เอ้า
เฮ้ย
ที่รักอะมาเข้าบ้านไปบ้านฉันเถอะค่ะ
ไปเถอะ
มา
เข้าบ้าน
หาบ้านไม่เจอ
อันนี้บ้านหนูอันนี้บ้านหนูเข้ามาดิ
นี่บ้านฉันอยู่นี่เวลา
เฮ้ย โอเคเลยเกมมาแล้ว มาดูซิ
โอ๊ยไปเรื่องแมปไปเรื่องแมป
ไปเลือกแมปเหรอ
เฮ้ยแมปไหนดี
เขาโหลดนะแบบอะ
เอาอันนี้แล้วกัน
ตัว ฮะมีนัดมาเลือกแมปตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเป็นหน้ากระดานอ่ะทำไมที่สีแดงอ๋อแสดงว่าน่าจะต้องเป็นเหรอ
อยู่
ฆาตกรสามคน
โรม
ฆาตกรสามคน
รู้เกือบเป็นเขาแล้วนะจ๊ะ
น่ากลัว
เขาเป็นล้านเลยนะ
สามารถเป็นตัวตัวเอง เล่นเลยนะเขา
นี่นะเราเกิดด้วยกัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาเกิดกับใครวะเนี่ย
นี่นัทมาเอาของมานี่
ช่วยด้วย อ่ะบักบัก
เขาเกิดเดี่ยวอ่ะ
นี่ไปไหน
ทุกคนบักเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้อง reset
เขาเจอหีบสมบัติด้วยนะสรุป
หนู
ทุกคนนี่คือบ้านพี่เองค่ะบ้านใหม่พี่นะ
อ้ามีอะไร
โซฟาก็ กากๆเลยนะคะ
นัท นัท
ดูสิทุกคนมีชั้นสองด้วย
กินไม่เป็นสักอัน
นี่นัทหนูอยู่นี่นี่นัทหนูเชื่อว่าบ้านหนูหนูที่
บ้านนี้อะไรอ่ะนี่ชื่อเลลีลิอะไรไม่รู้
เนี่ยมั่ว
กินไม่
ฉันว่ากลัว
อือหือ
ขอตัดคลิปเป็นเล่นเกมเลยแล้วกัน